วันนี้มาดูอาจารย์เป็กครับ115หน้าโหด เนี่ยครับเจ้าฟูโซ่ หลังจาก ไปซ่อมเปลี่ยนซีลดำครับ เอามาลองระบบครับผม อ๋อ จากขับ115หน้าโหด มาขับ225แรงครับ เป็นยังไงเดี๋ยวสัมภาษณ์ครับผม เอาลงหมองไหน เอาลงหมองไหน ไหนล่ะ ลงนี้ ลองระบบดำไปซ่อมดำมาไหม เลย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  เนี่ย จานเป็ก115เลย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  โอ้ปานหานเพิ่นว่า ดำแนวไหนดำเป็นบ่เนาะบานนี่ โอ้ โอ้ยเบรกดีโพดเพิ่นว่าบ่ผ่านเด้อรถนี่ นั่นน่ะ พุ่นข้างพุ่นอันแรก เออนั่นแหละ เอา เบิ่งเบิ่งเป็นตาแดกได้ไหมบ่ลองเบิ่ง มันดำบ่ขึ้น ดำขึ้นแล้วมันลงเอง เปลี่ยนซีลดำไหม โอ้ คือแล้วคือแล้ว โอ้ปานหานว่าซั่น เนี่ย บ่ผ่านเบรกมันดีโพดพุ่นว่า เคยย่ำแต่3เทื่อตัวนี้ถืบเสียเดียวหัวสากิน <laughs> อ๋อเดี๋ยวสิมาสัมผัส มันเป็นยังไง บ่ผ่านคือจังไง โอ้ยเดี๋ยวปั่นแอร์บ่ลงรถเลยบาน มันคือเย็นแท้เนาะแอร์เพิ่นว่าบ่ลงรถเลยบาน เปิดประตู เอากระเป๋าให้แหน่ เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน มันเป็นจังได มันเป็นจังได บ่ผ่าน บ่ได้ย่ำ
มันแห้งโหด มันก็จูบลงเลยก็เด็ก
โอ้ยบ่กดลงเลย
ก็กดไปดังเลย
เกือบตกใส่ผมลงว่ะ
จูบลงเองก็เลย
เออบ่ผ่านเพิ่นว่า มันกระโดดโพด มันกระโดด เหยียบลงบ่ได้เลยว่าซั่นเหยียบลงพงลงเลย
คันเร่งมันจูบลงเลย
ตัวนี้บ่รถเพิ่นนี่เหยียบลงจนสุดมันยังบ่ทันไปอยู่เพิ่นว่ามันบ่ผ่านคันนี้ เบรกเจ้าของก็ย่ำ3เทื่อยังอยู่ตัวนี้ทืบลงบ่ได้ก็หัวสักกิน ลงมาแต่เบรกย่ำอยู่เลย เอาสรุปแล้วบ่ผ่านครับ บ่ผ่านบ่ผ่านมาเถอะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ